เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวันนี้กูแอบฟัง spoil มาเหี้ยไม้เลือดไหลกำลังจะมาไอ้สัตว์
อุ้ยไม้เลือดไหล
มาเมื่อไหร่ให้บอกเลยลุงผมพร้อม
สวัสดีครับ
เจอปืนก่อน
นี่คือบวกได้ตอนไหน
ครับลุง
เฮ้ยกูใส่เกาะกูใส่ได้50ตัวไอ้แจ็คเกาะกูยา
ลุงลองโดนอันนี้ลุงลองโดนอันนี้
อะไร
ร้องอ่ะ
ดูยังไงอ่ะ
ลุงก็ต่อยทีนึง
อุ้ยเหี้ยกูตีเลยสัตว์กูเท่
ไม่มียังไม่มีลุงยังไม่เข้า
เหี้ยตียังสวย
ลองต่อย
โอ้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 
โคตรเหี้ย
เหี้ย
เหี้ยจัดสองหมัดตาย
เอายาเกาะให้กูเลยสัตว์กูสาเต็มเอายามา2เกาะ1
ขอเลข
ยา2เกาะ1
ลุงเราไปอยู่ข้างหลังครับลุงฮีโร่อะ
ไม่วันนี้อ๋อนี่ฮีโร่เหรอแป๊บนึงเดี๋ยวกูเรียกฮีโร่ก่อนมีใครบ้างเนี่ย
ฮีโร่ขาดสาม
ใช่ค่ะ
ฮีโร่มีใครบ้างอ่ะ
ฮีโร่ขาดหนึ่ง
ครับลุง
ฮีโร่ครับลุงข้างหน้าคือคีปครับ
อ๋ออาตี๋โอเค
โอ้ใจเย็นครับลุง
โอ้โอ้วงไหมวงไหมวงไหม
ฮีโร่มีใครมีชื่อและสองคนนั้นคือใครวะเนี่ยเอซฟเหรอใครบ้างวะเนี่ย
ลุงผมจะไม่หลับวันนี้อะ
เอมิลี่ครับ
เป็นฮีโร่ผมจะไม่หลับ
เอมิลี่กับใครวะ
สวัสดีครับลุง
เคครับ
ใครอ่ะ
ลุงสวัสดีครับ
พี่มิตรไม่มีพี่มิตรเหรอ
คนแก่เหนื่อยครับต้อง
โอ้ยเฮียมึงไปเอามาเลยไอบิลลี่มึงไปเอาพี่มิตรมา
เดินตามไปครับ
ลุงสวัสดีครับ
เออ
ต้องมีพี่มิตรใช่ไหม
เฮ้ยคู่นี้ต้องสุดหน่อยคู่นี้ต้องสุดหน่อยแป๊บนึงเดี๋ยวดูก่อนไอ้เฮียนี่ใครอ่ะ
แก๊งอื่นครับลุง
อ๋อโคอี้
เอามาให้เลือกเต็มเลยครับ
ใครวะไอเชนปะ
พายุครับ
อ๋อพายุไม่ใช่หัวแก๊งเหรอ
ใครคือเชนในคุณ
เซนหรือเปล่า
เซนหรือเปล่าครับ
เซนครับมีแต่เซนกับพายุ
เออจริงๆกูมองว่าต้องเอาระดับหัวหน้าแก๊งมานะถ้าแบบยิ่งใหญ่ขนาดเนี้ยเนาะ
รบกวนมาเป็นฮีโร่ให้หนึ่งคนครับพี่
เอาละครับนำพาทุกท่านเข้าสู่
เอาแล้วไอ้ตีอะไอ้ตีไม่ได้เป็นฮีโร่เหรอ
ลุงครับ
ศึกวันทรงชัยเวทีมวยโลกครับมวยรอบคุณเสือ
อ๋อ
รอบชิงชนะเลิศครับระหว่างดันเฮดโคจรมาพบกับ
ไม่แต่ลงได้นะคุยเสร็จก็มาเล่นไง
เยีย
7 8
ในค่ำคืนนี้เราต้องมารอลุ้น
บอกพี่มิตรได้ปะ
ใครจะอยู่หรือใครจะไปนะในค่ำคืนนี้เดี๋ยวขอเชิญนะตัวแทนนะ
ได้เขาแจ้งชื่อ
ทีมขึ้นมาบนเวทีเลยครับผมสังเวียนมวยรอบปืนเสือโอ้โห เยี่ยมมันคลิปมันเยอะจังวะเนี่ยวันเนี้ยเอ็ก มันตึกเดือดนะมันเรื่องเยอะ2 4 6 8 10 12 14
ไอ้แจ๊คมึงไปใส่มึงไปทำกระเป๋ายัง
นะฮะ
ทำแล้วทำมาขั้น
16 คน
ขั้นอะไร
ขั้นแรก
เอาละฮะอันนี้
300,000
ไม่ฮีโร่ไม่ถึง10 คนนะพี่
ใช่เหรอ
ฮีโร่มีพี่ด้วยไง
ใช่ครับ
กูบอกอะไรให้มึงตั้งใจเรียนไอ้สัตว์ ไม่เชื่อกู
ขายเกตกินประทังชีวิตไงคนเราอ่ะ
อาหารเดี๋ยวให้ทั้งสอง
ต้องยาใจคนจนนะเนาะ
ชนกันนะแล้วเลือก emote ไปที่126 127
มันคือเช่าเกตใช่ไหมครับพี่แจ๊ค
เช่าเกตที่อะไรวะ
เช่าเกตไปบ้านมาเช่าเกต
มึงมึนที่อะไรวะไอเด็กเกี้ยฮะไอสัตว์
จริงมันเด็กเหี้ยจริงลุงไอ้เหี้ยไหนมันเด็กเหี้ยจริง
จริง
อันนี้มันเด็กเหี้ยจริงลุงเดี๋ยวให้พี่มิ้นมาเหลา
กำลังฝ่ายชุบเลือกคลิปก่อนนะ
เอาละ
นี่จะเลือกคลิปก่อน
จำได้พี่มิ้นมาบอกกูมึงจะแอบชักว่าวในโรงเรียนใช่ไหมสัตว์
ไม่ใช่ครับลุง
เนี่ย
ไม่ใช่ครับ
กี่คนถ้ามีเยอะอย่างเงี้ย
คือเช่าใช่ไหมครับพี่แจ็คพี่
แล้วเอาแล้วที่เอามายืนกันเต็มนี่คืออะไร
3 วันใช่ไหมครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเคก็ตัวเลือกเยอะหน่อย
ใครไม่ได้โดนเลือกกูบอกเลยเขินอะ
พร้อมนะครับ
ใครไม่โดนเลือกเป็นแบบเป็นคีเป็นฮีโร่มีเขิน
ทั้งสองท่านนะฮะพร้อมแล้วนับยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง
เลขไหนนะเลขอย่าเพิ่งเลขไหน
โอ้ย
เปลี่ยน
126 107 128ครับ
น่าจะไม่ทับกันมั้ง
อันนี้โง่แต่เกิดมาครับเนี่ยมายังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ เป่ายิงชุบเสมอเดี๋ยวก่อนกันเส้นก่อน
บอกตามกูทำไมวะ
เป่ายิงชุบ ยิงชุบโอเคครับเป็นทางเซเว่นเยียชนะนะฮะได้สิทธิ์เลือกคีปก่อนนะเชิญเลือกได้เลย
เอาพี่พายุครับ
พายุครับผมมาเซเว่นเยีย
ตัวตึงเลยเหรอตัวตึงเลยเหรอพายุเนี่ย
เวทครับเวท
ไฮแจ็ค
เวทครับผม
ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี
ไม่มาตัวตึงเลยเหรอไอพายุนะ
JK
ไม่มันกำลังสร้าง
อาเธอร์ครับอาเธอร์
สัมพันธ์ทำไมติด
อาเธอร์ครับผมเฮ้ย
มันกำลังจะเป็นคีกันในเหี้ยโควิด
เอาดิ
เอาพี่โชคครับ
โชคครับ ไทยแผล
มันเลือกโคยิดหมดเลยเหรอ
หักดังเปาะ
เนิร์ดครับเนิร์ดเนิร์ด
โชคแก๊งเราลุงไม่ใช่โควิด
เนิร์ดเนิร์ดครับเฮ้ย
เอาโอดี้ครับ
เทสเลือกแต่วิอาร์ไออาร์เจเคครับตัวที อะไรครับโอดี้เหรอ
เฮ้ยฝั่งนั้นมันเลือกโคอีเว้ย
กินหรือโอดี้วะ
ไอ้เหี้ย
กินใช่ปะ
เลือกโคอีเว้ยไม่เจเคติดเล่นหรือเปล่าไอ้สัตว์
จุกกู้ตัวตึงอย่างเปา
จุกกู้ครับจุกกู้ครับจุกกู้ครับ
มันเอาพลัง4090ไปแจ็คเรานี่โคตรกระโบกกว่าเลยนะคอมเราอะ
พี่เปาครับผม
ใช่เรายัง30อยู่เลย
สุดท้ายฮะ
ก็ลงมาจัด
ได้คนนึงฮะ ลืมแนะนำตัวเลยแต่เขารู้จักกันส่วนใหญ่เขารู้จักกันอยู่
คอมครับคอม
คอมครับผมโอเคฮะประมาณนี้นะฮะคีปทั้งสองฝั่งฮะส่วนใครไม่เลือกไม่ได้เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเชิญไปอยู่ด้านหลังแล้วให้ฮีโร่ขยับมาด้านหน้าด้วยครับ
ตัวฟรีครับตัวฟรีอะไรไม่เลือก
และหลังจากนี้ฮะก็จะทำให้ดัมเฮดได้มีสิทธิ์หมุนวงล้อก่อนนะฮะ โดยมีสิทธิ์40
อะไรนะ
สลับกันหมุนนะฮะอ่ะ
สรุปว่าเขาก็ไม่เลือกเราเหมือนกัน
ดัมเฮด
เดี๋ยวพี่ไปขายยาแล้ว
กดสุ่มเลย
ให้สุ่มก่อนครับ
กดเอียฮะ
มึงนั่นแหละ
ครับผม
โอ้ยสุดยอดจริงๆ
เฮ้ยตัวเลขใหม่ว่ะ
ได้หมายเลข4ครับสลับคลิป1ตำแหน่งฮะอยากสลับได้ใครฮะ แต่ในประเทศ
ตัวแบบใหม่เฟี้ยวอ่ะ
เลือกตัวสเต็ปปัดเลยครับอยากสลับ
หัวทองนี่ใครอ่ะ
หัวทองใครครับ
พายุเหรอ
ชื่ออะไรครับพายุ
พายุสลับคอมครับเอาคอมไปเลยครับตึงจับ
โอเคครับผม
ไอคอมมันคือใครวะ
เวลามันเลือกมันเหลี่ยม
เซเว่นเยียครับคนละ40เท่านั้นนะครับผม เซเว่นเยีย
มันให้หวังเลือกคนดีๆไปอยู่ฝั่งมันใช่ไหมเป็นสลับ
สลับไปกี่คืนมาครับ
พายุครับกับคอมฮะวิ่งกลับฮะ
เออ
ทำการส่งได้หมายเลข8สลับคีปครับหนึ่งตำแหน่ง
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมครับไอหวังใจเย็นนี่ยังไม่สั่งเลยนี่
ที่ใครมันอะไรวะรถจูนเท่ากับชนะ
โอเค
ลูกค้าเก่าเขาจูนรถเหรอวะ
ไอ้คอมวิ่งกลับไหม
เรือใบตกปลา
ครับเชิญนะ
เรือเร็วเฮียอะไรวะ
คนละ2 สิทธิ์แล้วนะ
อะไรวะ
หมายเลข
จูนเรือเหรอ
ฮีโร่ที่เราไม่ต้องการเสียไปฮะ
เวทครับ
เวทครับผมถูกล็อกครับเวท
มีเรือตกปลาและเรือเร็วว่างอย่างละหนึ่งอ๋อ
ครับเซเว่นเยีย
ไอ้หวังได้
ว่าจูนรถ
หมายเลข11ครับสลับคลิปหนึ่งตำแหน่งครับ
อ๋อไม่ใช่
จะได้ฮะต้องยกเว้นเวทนะฮะ
เอาพี่เปาสลับกับพี่จุกกันนะครับ
โอเคครับผมถือว่า
ไปเลยครับเอาไปเลยตัวเอาตัวแถมครับปัดไปเลยครับ
โอ้
เลือกได้ดีครับผม ทางน้ำเทระ อันนี้หมดไปแล้วคนละ30แล้วนะฮะนี่สิทธิ์สุดท้ายแล้วปะ หมายเลข9ครับผม ล็อกคีปครับ1ตำแหน่งอยากล็อกใครครับไม่อยากให้ใครเสียใครไปครับ
อาเธอร์ครับ
อาเธอร์ครับถูกล็อกติ้งตอง เชิญครับสิ่งสุดท้าย หมายเลข14ครับปลดล็อกซึ่งก็ปลดล็อกเท่านั้นแล้วครับน่าจะจบแล้วฮะใช่ไหมทีซีคนละ40แล้วใช่ไหมครับโอเคครับผมโอเค ก็ประมาณนี้ฮะต่อไปหันหน้าชนกันใหม่ฮะ หันหน้าชนกันใหม่ฮะ126 127 28นะฮะทำการเลือกคลิปนะครับผมแต่ก่อนเลือกเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวปล่อยชุบก่อนก็ได้เดี๋ยวแนะนำตัวที่หลังถ้าพร้อมแล้วยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ เอายิงจุ๊บเอาโหเสมอกันนะเอาใหม่ฮะ cancel นะ เอาใหม่1 2 3ปังปัง
ลุงครับแจ็คครับ
โอเคครับเป็นเซเว่นเยีย ได้เลือกฮีโร่ก่อนอีกแล้วฮะเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะขอแนะนำก่อน แนะนำก่อนนะทางซ้ายมือสุดเป็นไปฮะแล้วรองจากไปเป็นเคครับผม เคและยูเป็ดนะฮะยูเป็ดแล้ว BBC นี่ใครอ่ะ ชื่ออะไรครับ
บิลลี่ครับ
ไก่ที่อะไรขนาดนั้นวะแจ็ค
บิลลี่ครับแล้วก็ชิโร่ครับแล้วก็ ครับแจ็คกี้ครับบ๊อบครับแล้วก็ไนท์ครับผมประมาณนี้ครับ แล้วก็อัวด้วย เออ
ให้ผมเลือกอะไรบ้างครับพี่
แล้วเลือกเลยครับเซนเยเลือกเลย
เอาพี่แจ็คครับ
พี่แจ็คครับผม
คุณลุงแม็คครับ
แม็กโดนัลด์ฮะส่งตรงฮะ
รีบเลือกเหลือกำเหลือเกิน
เอาพี่บ๊อบครับ
บ๊อบครับผม
พี่ยูเป็ดครับผม
ยูเป็ดครับผม
เอาไนท์ครับ
ไนท์ครับผม
อย่าเอาบิลลี่มากูขอร้อง
แรกใครอ่ะคนแรกใครอ่ะ
อย่าเอาบิลลี่มา
ถ้าลุงไม่อยู่ดับเบิลเฮดแล้วผมไม่อยู่7 เยียเราจะได้ตีกัน
ไป
พี่ตีอับดุลเชียโบครับ
ครับผมครับผม
ขอร้องอย่าเอาบิลลี่มาไอ้สัตว์
สัญญา
ตัวโยนเลยไอ้เหี้ย
เอาพี่บิลลี่ครับ
เออเอาไปเลยสัตว์
ไปครับไปครับไป
ไปครับผมส่งตรงฮะเอาละ
เอาพี่เคครับ
รู้สึก ว่าจะรวมบุรพะ
สวย
JK ครับแล้วสุดท้ายชิโร่ฮะทางไดมอนเฮดครับผม แล้วส่งผลให้ดัมเฮดได้ทำการสุ่มวงล้อก่อนนะฮะถ้าพร้อมแล้วก็สุ่มได้เลยครับผมเพื่อที่จะทำการสลับสับเปลี่ยนฮีโร่ฮะหมายเลข3ครับสลับฮีโร่ได้1ตำแหน่งครับผม จะสลับใครฮะอยากได้ใครจากฝั่งนู้นมาฮะ
ชิโรยาสะกับพี่แจ็คครับ
ครับผมชิโร่ยาสะสลับเปลี่ยนกับแจ็คกี้นะครับผมมาดูทางเซเว่นเยียนบ้างฮะสุ่มเลยหมายเลข10ครับทำการล็อกฮีโร่ที่เราไม่อยากเสียไปฮะ
ล็อกพี่บ๊อบครับ
ล็อกบ๊อบครับถูกล็อกครับเอาละฮะ
มึงมาดูเลยว่าดวง
ล็อกครับ
ไอ้หวังเอาตัวดาวหน่อยหวังขอตัวดาวหน่อย
หมายเลข8ครับสลับคีไอ้สลับฮีโร่ครับ1ตำแหน่งฮะเนี่ยอยากสลับใครต้องสลับนะบังคับสลับด้วยนะฮะ
สุดท้ายก็ต้องสลับไว้น้อง
เอาใครครับบางบอล
เดี๋ยวอย่าคิดนะเด้ลูกพี่เมื่อกี้คนเดียวไม่ได้ไงว่ามันต้องมีกระติบอะ
เอาปะไอ้นี่ครับไอ้
เอาปะ
เนี่ยนะใครวะไอ้ไนท์สลับกันไปครับ
โอเคไนท์สลับกลับไปครับต่อไปครับเซนยาเอาละครับศึกวันทรงชัยที่ผมบอกกันการเลือกฮีโร่
ใช่เหรอ
สำคัญจริงๆ
ออกกล้องเหรอ
เลข7ครับผมทำการสลับฮีโร่ครับทางเซนยาจะสลับใครฮะทางฝั่งดัมเฮดไม่มีใครถูกล็อกเลยครับ
สลับกลับไปครับ
แจ็คสลับกลับไปฮะแจ็คกี้เอาละฮะคนละกี่สิทธิ์ละ2สิทธิ์แล้วนะรอบ3ฮะ ดับเบิลเฮดนะ ได้หมายเลข4ครับทำการสลับฮีโร่ฮะ
ไนท์สลับกับพี่แจ็คครับ
โอเคครับผม ไนท์สลับกับแจ็คครับวิ่งกันขาลากกันเลย ทางเซนเยียฮะ รอบที่3แล้วนะใกล้ถึงรอบสุดท้ายแล้วนะหมายเลข14ครับปลดล็อกครับ ปลดล็อกก็คือต้องปลดใช่ครับก็คือต้องปลดล็อกบ๊อบครับ
ได้ครับพี่เอา
ครับผม
อ้าวได้นี่สลับไปนะจบเลยนะ
ไม่
เป็นของฉัน
หมายเลข12ครับสลับฮีโร่
อ้าวสุดยอด
จะสลับครับ น้ำเนสจะสลับใครฮะ
เวทกับพี่บ๊อบครับ
เออ
ไปกับพี่บ๊อบครับไป
กับบ๊อบครับผม
สุดยอด
เรื่องผมยังเหลืออยู่ไหมเนี่ย
ตัวตึงเลยอ่ะไอ้สัตว์
ทีเดียวครับทีสุดท้ายสลับ
เอาไอ้เหี้ยได้อะไรอ่ะ
จะได้ สลับหรือเปล่าครับครับผม โอ้ทั้งฝั่งทั้งประเทศเรื่องฮีโร่กับคลิปสวยจัดเลยผมบอกเลยหมายเลข
เอาพี่บ๊อบกลับมาครับ
ผม
กลับเมื่อกี้เลย
กลับครับผม สุดท้ายแล้วทางเซเว่นเยียยังได้บ๊อบกลับไปครอบครองนะแม่ แต่ทางดับเบิลบอกเลยที่ชุดใหญ่สุดแล้วฮะ ปะทะเซเว่นเยีย ค่ำคืนนี้ฮะเดี๋ยวขอให้ฮีโร่คลิปยืน
กูหมั่นไส้เหี้ยหวังว่ะ
ให้สะพายนะฮะตอนนี้ก็
อยู่แล้วมันโดนอยู่แล้ว
พูดอะไรกัน
เอารถเทรดให้ดับเบิลเฮดดีกว่าวะไอ้เหี้ย
เทรดได้ลุงเทรดได้เลย
พูดตอน
ได้เหรอ
จบดีกว่าครับ
เอาเลยถ้าลุงกับผมอยู่ฝั่งเดียวกันเอาเลย
โอเคเราต้องชนะ
คุยกันตรงนี้
แจ็ค
เลยตรงนี้เลย
เล่นสด
ขอแบบเต็มระบบครับเต็มระบบได้ไหม
ไม่เน้นทรง
เต็มระบบ
400เลยครับ
ห่อขาวเลยไหมห่อขาวเลย
ขอเอากันตายจริงอะครับ
ปลดล็อก
ได้ครับได้
ขอด่าพ่อด่าแม่อะไรมีไหมครับอย่างเงี้ย
ขอปลดล็อก
ไม่เอาไม่เรือครับไม่เล่นเรือกันครับไม่เล่นเรือ
อ๋อไอจุกชอบด่าครับอันนี้ขอให้จุกนะครับไอจุกชอบด่าครับ
กูชอบหลุดครับผมไม่เอาครับ
ด่าพ่อด่าแม่นะครับ
มันจะมี
เกมครับเกมคือเกมครับ
ข้างครับโคตรไอ้ข้างอ่ะมันจะมีคลิปโคตรไอ้ข้างอยู่อ่ะฝั่งนู้นอ่ะ
ไม่ครับ
ไม่ได้นะครับ
เริ่มหมดแล้ว
ครับพลังด่าพ่อด่าแม่เขาครับไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ค่อย work ครับวันนี้
โคตรไอ้ข้างนะ ไหวหรือเปล่าวะเซนเยฝั่งนู้นอ่ะไหวหรือเปล่าเนาะ
ไหวครับพี่ไหวครับ
แจ็คครับไหวปะครับฝั่งนู้น
เวทน้องมึงว่าไงกับพี่จุกกับเวท
เหมือนเจอกระดูกเดินได้อะเอาจริง ไม่ค่อยเก่ง
เปล่าเพื่อนมึงบอกให้จุกไปดิ มึงบอกให้จุกไปดิ
โอ้ยพี่อยากให้พวกตัวซีแถบแคมปัสมาพูดผมเลยยิง
โอ้ยเงียบหน่อยจุกเงียบหน่อยจุกเหี้ย
เอาเวลาไปประกอบคอมดีกว่ามันจะมาเล่นจะมาตีผมอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ
ใส่หน้ากากของขวัญ
ไอ้เหี้ย
เอาเวลาไปแช่สมุด
ล้อประกอบคอมกูตบไม้ไม่ได้แล้วกันไอ้ควายมึงเจอกูได้
ขอ skin นะครับ
พี่เปาใจเย็นพี่พี่เปาใจเย็นพี่
เลข487ครับเลข
เอาเวลาไปประกอบคอมไอ้สัตว์ ไปแปลงฟันก่อนไอ้สัตว์ เหี้ยนี่
นี่เดี๋ยวผมเอาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาแรมอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาแรมเคาะอ่ะเคาะมือพี่อ่ะเวลาพี่เจอผมอ่ะเอาแรมเคาะมือพี่อ่ะ
กูจะเอาการ์ดจอ
แต่ละคนเนี่ยปากเหมือนพี่กุลอ่ะพี่กุลจะรู้อะไรแค่แต่ละตัวไป
ไอ้สัตว์มันกลับเข้าไปไอ้สัตว์เหี้ยเหยินไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เหี้ยสภาพไม่น่าโดนบัฟอ่ะได้โดนเขาด่าจะตายไอ้เหี้ยบอกให้โดนด่าจะตายอ่ะเนี่ย
ฝั่งนู้นไม่มีใครพูดเลย
ไม่เป็นไรคนเดียวพอเชียงรายเขารันอยู่แล้วงานเนี้ย
มึงดูด้วยฝั่งกู4090อีกคนในยี่กระจอก
ไอ้เบสอยู่ฝั่งไหน
แล้วไง
ไอ้เบสอยู่ฝั่งนี้ปะวะ
แล้วไง
ฝั่งเราเป็นคีบขวาสุดพี่
ไอ้เบสน้องมีอะไรจะบอกไอ้ตัวฟีสล็อตปะเบสมีอะไรจะบอกฟีสล็อตปะเบสน้อง
เอ้ยมันตะโกนไม่ได้พี่มันบอกแป๊บนึงแป๊บ
ขอหน่อยเถอะว่ะเวท
พี่ตัวแถมผมชอบพี่ตีนะเวลาไอ้
กินอีกรอบ
พี่ชอบนะน้องพี่ชอบนะเวลาน้องอ่ะเวลาน้องปีนอ่ะแล้วน้องปีนอ่ะไอ้เหี้ย
น้องปีนอ่ะน้องปีนอ่ะน้องปีนมาตัวแถบน่ะตัวแถบฝั่งทนมั้ยน่ะเฮ้ยตัวแถบฝั่งทนหรือเปล่า
ขอรีกินหน่อยครับเลข40ครับขอรีกินหน่อย
หมวดกูมันคืออันไหนวะไอ้สัส
ขอ เลขตัวแทนแต่ละฝั่งหน่อยครับผมรับ
ขอ reskin อีกรอบครับ350
ขอหลอดได้ไหมครับทีซี
หนวดเป็นอยู่ไหนวะกูลืมว่ะ
หลอดด้วยนะครับ
ขอหลอดด้วยนะครับ
อุ้ยพี่ติ๋วใส่ได้25อันอะยา
ผมค้าง
เกาะได้15ตัว
เกตเหรอ
ใช่พี่
เกตเท่าไหร่เกตเท่าไหร่
เกต300,000เอง
มันอะไรติดคอวะที่นะ
ใส่หน้ากากนะครับคีบอย่าลืมใส่หน้ากากนะ
ใช่พี่ใส่เพิ่มได้อีก5
พี่ใส่ไม่ได้อ่ะ
เอาหัวงั้นพี่500,000พี่ใส่กี่ตัว
ไอ้เหี้ยอะไรติดคอวะหนวดไปอยู่อะไรตรงคอ
เอาไปแลก
ของลุงอะของลุงอะของลุงอะ1,200,000มั้ง
เกต1,200,000
คีบหน้ากากเลข6นะครับ
ใช่ปะ
เข้าไปทำอะไรวะ
ฮีโร่คีครับถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเจอบ้านเจ็ดเยียเลยนะครับ ผมมีแผนอยู่นะ
ขอ reskin อีกรอบครับ402ครับ
พี่โลคลิปฝั่งไดมอนเฮดเดี๋ยวกลับบ้านเจอบ้านไดมอนเฮดเลยนะครับพี่ผมไปรอ
ได้ครับน้องชาย
โอเคครับ
637ขอ reskin นะครับ
ไอ้แจ็คกูก็ใส่ได้เหมือนเดิมนะกูงงกูไม่เห็นกระเป๋ามันใส่ได้มากกว่าเดิมเลย
เลข
พี่ต้องไปอัปเกรดนู่นไงที่เลเบล
อ๋อที่เลเบลนะ
เอาพี่ตีเดี๋ยวพี่ตีพี่ตีเอานักข่าวดิพี่ตีเอานักข่าวดิพี่ตีอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ
บัตรแก๊งของตัวเองด้วยนะครับผม
404ขอ reskin นะครับ
ไม่ค่อยได้ดูอ่ะคุณนักข่าวครับเขาแถวนี้เขาแซวบอกว่าอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคืออะไรครับอันนี้ว่ารีเด็ดประจำใจหรือเปล่า
อย่าลืมเช็คบัตรแก๊งด้วยนะครับผมถ้าเกิด
อย่าลืมเช็คบัตรให้ด้วยนะต้องบอก
ด้วยนะนะเขาบอกอย่างเงี้ย
เสื้อเซเว่นเยเล็ก
เช็คละเช็คละเช็คละ
ไปเลยบางกอกจะบอกให้อยากไป
ฝั่งนั้นไม่มีฮีโร่เลยพี่มีแต่คีบเหรอ
เอาไม่เห็นรองเท้าไอ้สัตว์
ต้องขอใครวะรักสิครับ รออะไร
นี่ต้องเท้าพี่
เฉยๆเอาบักบักไงไม่รู้วะ ช่างไม่ละกัน
เอ็กครับ187ขอ reskin อีกรอบครับ ยังอยู่ในโดมไหมเอ่ย